สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้จะพาทุกท่านไปกราบสักการะบูชาพระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมมาไหว้พระวัดที่วัดอะไรคะ <laughs> ชื่อวัด
พระศรีมหาธาตุ
ค่ะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ
อ่า
นี่ก็เฮียเป็น ชาวพิษณุโลกจะพามาไหว้นะคะเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศข้างในค่ะมากับอาจารย์สมบัติอาจารย์โจ้ด้วยนะคะแล้วก็พี่เล็กค่ะ
เฮียชื่อคุณภูมิ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันค่ะ
ค่ะเช้านี้ขอให้มีความสุขนะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองค่ะ
มา ค่ะไป นี่ก็เป็นบริเวณอ่ะ ด้านหน้าหรือเปล่าไม่ทราบค่ะคือจอดรถไว้แล้วก็ จะเป็นทางด้านนี้ อยู่ช่วงบูรณะสถานที่นะคะ
อันนั้นเหมือนมันมันสดมากเลย
สวยมากเลยค่ะดอกไม้
ไออะไรนะอาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์ทำชาพยอมและเจริญรุ่งเรืองเดี๋ยวจะได้ขอสูตรเข้ามามามาเปิดที่ร้านหนูเราเนาะ
ดกมากสำหรับส่วนตัวนะคะมาเป็นครั้งที่สองค่ะแต่ว่าครั้งแรกเคยมาไหว้แบบรีบๆไม่มีภาพเก็บไว้เลยวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะจะได้มาไหว้พระพุทธชินราช เป็นพระพุทธรูปปางที่สวยที่สุดไหม ที่เขาถือได้ว่าเป็นพุทธรูปที่เป็นปางที่สวยที่สุดในโลกแล้วมั้ง เดี๋ยว ก็เดินกำลังเดินทางเข้าไปทางด้านในนะคะนี่ข้างหลังมี เป็นเจดีย์ โบราณ ใช่ไหม เดี๋ยวเรา ไปร่วมไหว้ขอพรด้วยกันนะคะ ค่ะพี่เล็กพี่เล็กเคยมาไหว้ไหมคะ
ไม่เคยค่ะครั้งแรกค่ะ
โอ้นี่เป็นครั้งแรกครั้งแรกก็
แรงดีใจมากเลยค่ะที่ได้มา
นี่เป็นครั้งที่สองนะคะแต่ว่านานมากแล้วก็แบบเออไม่เคยได้เก็บภาพเลยเดี๋ยวเราจะไปขอพรกันเป็นพระพุทธรูปปางที่สวยสวยมากๆสวยที่สุดในโลกแล้วมั้งพระพุทธรูปปางพระพุทธชินราชเนี่ยเข้าไปชมด้านในกันค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ มีเสียงจิ้งหรีดด้วย
ขอพรหลวงพ่อ
ก็เป็นป้ายทางด้านหน้านะคะ
สิ่งใดที่ขอจงสมปรารถนา ให้ทุกคนเป็นมหาเศรษฐีจะร่วมทำบุญถวายเสาหอสวดมนต์ถือว่าเป็นคนใจบุญมากทางวัดเรียกท่านว่าประธานใหญ่ งานทุกงานจะขาดประธานไม่ได้
ก็จุด บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
การสร้างหอสวดต้อง
ตามศรัทธา ค่ะ
บูชาหลวงพ่อเป็นพุทธบูชา
ไป ขอบคุณค่ะ
ใครถวายเสาเป็นพุทธบูชา
นี่ได้กันแล้วป่ะ เราไปไหว้กัน
ปรารถนาสิ่งใดขอ ได้ดังปรารถนาเพราะว่าเราได้ทำบุญครั้งใหญ่ ครั้งสำคัญ การถวายเงินหลวงพ่อหนึ่งพันถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่เขาเข้าใจดีว่าหลวงพ่อจรัญมีบุญมากไปร่วมกว่าร้อยกระสอบเพราะฉะนั้นตั้งโรงทานไว้ทั้งปี พระเณรเถรชีบาสกบาสิกามาวัดหลวงพ่อจรัญทานอาหารฟรีทุกคน แต่วัดหลวงพ่อเรายังทำไม่ได้ขนาดนั้นเพราะเราเพิ่งจะเริ่มต้นอาสาธุชนท่านใดจะถวายข้าวสารเชิญท่านตรงเจ้าหน้าที่ที่ยกมือจะก็ทำเองจะเพียงแต่เราเป็นเจ้าภาพข้าวสารและครัวของวัดจะทำหน้าที่หุงข้าวถวายพระแทนทุกท่านเขาใช้แรงกายแต่เราทั้งหลายใช้แรงศรัทธาและแรงเก้านาฬิกาขอให้ได้ข้าวสารมาสิบถังแล้วจะพอหุงถวายพระ พระสงฆ์สามเณรวัดหลวงพ่อมีอยู่ด้วยกันพระสงฆ์สามเณรมาเล่าเรียนจำนวนมากและก็เป็นแห่งที่มีพระเณรมากในภาคเหนือของประเทศไทยใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพถวายอาหารเพลมื้อเพลวันนี้กับไม่ใช่วันไหน ร่วมถวายก็ตอนนี้พอ
ก่อนจะเข้าก็จะมีจุดมาวางรองเท้ากันนะคะเราถอดรองเท้าแล้วเราก็มาเข้าแถวนะคะ
เงินไม่พอ ก็ขยับเจ้าหน้าที่ที่ยกมือเจ้าค่ะ ใครหนอจะเป็นเจ้าภาพข้าวสารถังที่หนึ่ง
ของด้านใน รับแอลกอฮอล์
ใครหนอจะเป็นเจ้า มีอายุมั่นขวัญยืนและการทำบุญให้อายุยืนเนี่ย
คนเยอะมาก
การทำบุญของดีที่สุด ขอให้เราทำเพราะการทำบุญถวายอาหารเป็นการทำบุญต่ออายุของเรา ให้คำพูดนี้อยู่ในใจของลูกหลวงพ่อ การทำบุญต่ออายุเราไปทำตอนใกล้ตาย ที่คนโบราณเรียกกันว่าต่ออายุก็คือต่ออายุตอนใกล้ตายแล้วเรา เออ
คุณผู้ชมเราไหว้พระพุทธชินราชเสร็จเราก็จะแวะมาไหว้หลวงพ่อเหลือนะคะเดี๋ยวเข้าไปไหว้หลวงพ่อเหลือกันค่ะ
ลูกสาวหลวงพ่อร่วมทำบุญต่ออายุ ลูกชายหลวงพ่อละพรสี่ประการจงเกิดแก่ท่านผู้ใจบุญทุกคน นี่แหละครับเขาเรียกว่าทำบุญถูกต้องมีน้อยทำน้อยค่อยๆบริจาควันนี้พิจารณาให้ดีว่าเราควรทำ ทำบุญบ่อยบ่อยเราก็ได้บุญบ่อยบ่อย นั่นนะสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละจะได้เกิดมีกับชีวิตของท่านทุกคนเจ้าภาพข้าวสารถังที่หกเชิญลูกหลวงพ่อทำบุญข้าวสารถังที่หกเออนั่นแหละท่านอยู่ใกล้ๆท่านพี่ชายครับกลับมาเลยโอ้โหเนี่ยหาที่ทำบุญไม่ค่อยจะเจอเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ยกมือบ่อยๆนะลูกดีแล้วเพราะว่าเป็นการบอกเป็นข้าวสารถังที่แปดเลยจ้ะถวายพร้อมกล่าวหรือยังจ๊ะเจ้าหน้าที่ อ้าวยังไม่เป็นไรเสร็จแล้วบอกด้วยพี่น้องจากเชียงรายถวายข้าวสารยกถังเลย
แวะ ก็เป็นมะพร้าวทำบุญใส่ตู้นะคะ หวานนะ หวานเย็น ตั๊กแตน ก็เดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมต่อนะคะ ทางด้านนี้ บรรยากาศก็อยู่ กลางน้ำ ต่อกันด้วยไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะท่านผู้ชม ฉันชอบดอกไม้ เป็นสระกลางน้ำเดี๋ยวเราเดินไปทางด้านหน้าค่ะเดี๋ยวเข้าด้านหลังคือบรรยากาศดีมากเลย นะคะเป็นเจ้าแม่กวนอิม สักการะเสร็จแล้วไปดูของฝากอ่าที่นี่กันนะคะ ว่ามีอะไร บ้างขนม โอท็อปพวกนี้เนาะ เขามีโครงการ <laughs> คนละครึ่งด้วยนะเสียดายไม่ได้ ไปชมข้างในค่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อที่นี่ที่นี่กล้วยเยอะ <laughs> กล้วยเยอะวันนี้คนเยอะค่ะ ซื้ออะไรกิน
เนี่ยมามามา
เฮียซื้ออะไรคะ
เนี่ยมาพิโลกต้องกินนี่เขาเรียกว่าเมี่ยง
คือ เมี่ยง
เออ
เนี่ยค่ะ
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำเนี่ยมา
โอ้เดี๋ยวนี้เขามีเป็นไม้ไม้แบบนี้ด้วยเนาะ
เออที่
ไอเฮียกินโชว์
คือ สัญสัญสัญลักษณ์ของพิโลก
เฮียกินเฮียกินให้ดูอร่อยไหม
<laughs> ค่ะ
โอ้นี่มาต้องกินประจำ
อ่าอ่า
ถ้ามาแล้วไม่ได้กินตัวนี้ก็เหมือนก็ไม่ได้มาถึง โบสถ์หลวงพ่อพุทธชินราชนั่นกัน
โอ้ทุกคนต้องมาทานนี่นะคะถ้าใครมา
เออเนี่ยคือคือจะดูชื่อเลยอันเนี้ย
เมี่ยงคำ
เออเออ
ขึ้นชื่อของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
เจ้าแน่นอน อร่อยดิ ไปกินที่ไหนมาอร่อยเท่าเท่าเท่าเนี้ย
อืม โอ้
มีพริก
อาจารย์เคี้ยวโดนไป
มีพริก มีขิงมีหอมนะ
อาจารย์เป็นคนทานอะไรที่หน้าตาฟินมากเลย
เพิ่งชมเมื่อกี้เนี่ย มาเจอมะนาว
มีมะนาว
เคี้ยวเจวดาว
อร่อยมากเลยของ
นี่นะคะ เมี่ยงคำ
ของอร่อย
เห็นไหมคะน่ารักด้วย
เนี่ยอ่ะมาเนี่ยอร่อยจริงๆนะอาจารย์ชิมแล้วอาจารย์ชิมแล้ว
ค่ะ ทุกคนต้องมาแวะชิมเมี่ยงคำนะคะ
คนทำก็สวยด้วย
เออร้าน
ถ้ามาแล้วมันชื่อร้านว่า ป้าอมพรนะอาจารย์ชิมแล้วอาจารย์ชิมแล้วว่าอร่อยจริงๆนะ
ปามพร ค่ะ
ใครมามาที่วัดโสธรเนี่ยมาแวะบ้าน คุณป้าได้เลยคุณป้าอมพรอร่อยจริงๆ
ค่ะ
ดูดูรูปร่างคุณป้าดิ
อ๋อ
ป้า
คุณป้าอยู่ทางนู้นดูรูปร่างคุณป้านึกว่าคนนี้ไม่ใช่นะคะนี่ นี่นะคะท่านผู้ชมอย่าลืมมาแวะทานนะคะ
อ๋อใช่ค่ะเลยค่ะ
เมี่ยงคำเมี่ยงคำ เขาห่อดีมากเลยเนาะไม่เยิ้มเพราะว่าเขาเรียกอะไรเขาทำน้ำเชื่อมให้มันเหนียวๆนะคะมันก็จะตอนเราทานไปมันก็จะมีความรู้สึกแบบ เหมือนเรากินน้ำ น้ำอะไร น้ำอ้อยอะไรเงี้ยเนาะมันจะเหนียวเหนียวหน่อยแล้วน้ำตาลปี๊บ เนี่ยมันก็จะไม่หยด ทานง่ายค่ะ มากครับเขาชิมละ อืม อืม อ๋อเหนียวน้ำเชื่อมมั้ย ประเด็นฟันเนี่ย อืม อร่อยอร่อย นอกจากเมี่ยงคำก็มีเครื่องจักสานด้วยนะคะที่ร้าน
มะขามชิมได้นะคะเนี่ย
อืม
มะขามอร่อยมาก
โอ้ยน้ำหวานล้ำ
นี่ชิมได้หมดเลย
แถวนี้แม่แม่ค้าอารมณ์ดีใจดี พิษโลก สังเกตอีกอย่างนะคะท่านผู้ชมที่วัดแห่งนี้มีดอกทองอุไรเยอะมาก ถ้าท่านที่ชอบในความเหลืองอร่ามของทองอุไรนะคะก็เป็นอ่า ไม้ประดับชนิดหนึ่งที่วัดนี้สวยงามมากๆและก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะล้อมรอบล้อมรอบไปหมดเลยค่ะในวัดเนี่ย คนเยอะค่ะวันนี้เป็นนะคะท่านผู้ชมมาวัดก็มาบวชนาคพอดีก็จะได้เป็นโชคลาภกับท่านผู้ชมด้วยเนาะถือเป็นฤกษ์มงคลชัยที่ดีนะคะ ได้เจองานบวชด้วย
มีความสุขได้ร่วมบุญ
ทำบุญทั้งในก็ให้
ได้หมดค่ะ
ของกิน
ค่ะ
เจอนาคด้วย
มีโรงทานอยู่ตรงนู้นนะ
ถ้าอาจารย์เสียมสีได้เลขหกนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกัน แล้วก็
ที่เนี่ย
ขอเสริมไปให้ท่านผู้ชมก็คือเป็นสองศูนย์นะคะ ก็ไปจับคู่เอาก็ขอให้ตัวเลขนี้เป็นเลขมงคลกับท่านผู้ชมที่มาไหว้พระพุทธชินราชนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนปังๆ
จาน มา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 
ขอให้ทุกคนปังๆรวยๆเฮงๆนะคะ สวัสดีคะ
ครับสวัส่ดีครับ
สาธุ